สวัสดีจ้า อร่อยดีมีประโยชน์มาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาต้มน้ำสมุนไพรไว้ทานกัน หรือจะทำขายก็ได้นะคะ สมุนไพรวันนี้เราจะมี3ตัวเรียกว่าน้ำสมุนไพรสามเกลอนะคะ มีกระเจี๊ยบ มีพุทราจีน มีมะตูม แล้วก็จะใส่ใบเตยเพิ่มความหอมนิดหน่อยนะคะ กระเจี๊ยบเขาจะมีรสเปรี้ยวค่ะ สรรพคุณก็ช่วยขับปัสสาวะ แก้กระหาย ป้องกันโลหิตจาง พุทราจีน เขาก็จะมีรสหวานหอม สรรพคุณก็บำรุงร่างกาย บำรุงกำลัง บำรุงประสาท บำรุงสมอง คนจีนเขาจะนิยม รับประทานมากเลยค่ะ ส่วนมะตูมจะมีรสหวาน กลิ่นหอมชื่นใจ สรรพคุณก็ช่วยย่อยอาหาร ขับถ่ายดี แก้ท้องเสีย แก้ท้องบิด เราจะต้ม3ตัวรวมกัน พลังก็จะเป็นคูณ3ไปเลยนะคะ น้ำสมุนไพรสามเกลอนี่จะเด่นในเรื่องของการลดไขมันในเลือด ขับนิ่วบำรุงไต เราสามารถต้มสกัดเอาเฉพาะน้ำนะคะ ยังไม่ต้องใส่น้ำตาล สกัดเอาน้ำที่เข้มข้นไว้ แล้วก็แยกน้ำไว้ ใส่ตู้เย็น เวลาจะทานก็มาผสมน้ำผึ้ง หรือไม่ก็น้ำตาลทรายแดงได้ค่ะ เราไปต้มกันเลยนะคะ ขั้นตอนการต้มนะคะ ล้างกระเจี๊ยบ ล้างพุทราจีน มะตูมให้สะอาดนะคะ พักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ แล้วก็ นำมาใส่ในน้ำต้มที่เราต้มเดือด ใส่ใบเตย ใส่เกลือไปแล้วนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ทีนี้เสร็จเราจะเคี่ยวประมาณ 20 นาทีค่ะ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่าต้องดูสีของกระเจี๊ยบ ดูสมุนไพรค่ะว่าเขามีสีเข้มได้ตามที่เราต้องการหรือยัง ก็ประมาณ 20 นาทีค่ะ ค่อยมาดูกันอีกนะคะ ต้มให้ได้สีประมาณอย่างนี้นะคะ ให้สีได้เข้มๆเลยค่ะ ยิ่งเข้มยิ่งดี แต่ถ้าต้มก็ประมาณนี่แหละค่ะ 10 นาที 20 นาทีประมาณนี้ค่ะ จะได้สีเข้มข้น แล้วก็ พักไว้สักหน่อยนะคะ แล้วก็มากรอง หลังจากที่เราต้มแล้วนะคะ น้ำสกัดที่ได้ก็จะได้ใน ลักษณะอย่างนี้นะคะ ทีนี้เวลาเราจะทานเราก็มาผสมกับน้ำผึ้ง หรือไม่ก็บางคนไม่มีน้ำผึ้งก็ใส่น้ำตาลได้นะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็ใส่หญ้าหวานได้ค่ะ ใส่น้ำผึ้งไปพอประมาณค่ะ แล้วก็ เติมน้ำสกัดของเราไป คนผสมให้เข้ากันนะคะ ถ้าเราชอบเปรี้ยวมากก็เติมมะนาวนะคะ แต่ถ้าเราชอบไม่เปรี้ยวมากก็เท่านี้ก็พอแล้วค่ะ ความเปรี้ยวจากกระเจี๊ยบก็ถือว่าเปรี้ยวแล้วนะคะ ก็เทใส่ น้ำแข็งนะคะ ไว้ทานตอนบ่ายๆก็ได้ค่ะ เย็นชื่นใจค่ะ เปรี้ยวๆสดชื่นค่ะ จะทำขายหรือทำกินก็ได้ค่ะ ทำขายก็ต้มให้มันเข้มข้นหน่อยนะคะ ลูกค้าจะได้ติด นะคะ ก็จะได้น้ำสีเข้มข้นประมาณนี้ค่ะ น่าทานค่ะ มาลองชิมกันดูนะคะ เดี๋ยวดูชิมกันก่อนค่ะ รสชาติก็จะหอมค่ะ หอมมะตูม หอมพุทราจีน แล้วก็หอมน้ำผึ้ง เปรี้ยวๆหน่อยค่ะ อร่อยดีค่ะ ลองทำกันนะคะ